ลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยเป็นเมืองที่มีหลักฐานทางโบราณสถานประวัติศาสตร์ เมืองแห่งนี้ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำแหล่งดิน เป็นอู่ข้าวอู่น้ำแห่งอุษาทวีป วิถีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตจึงเชื่อมโยงกับบริบทที่อยู่ล้อมรอบกับธรรมชาติปรากฏเป็นอัตลักษณ์ที่ส่งทอดมาจนถึงปัจจุบัน ปลาหมอหรือชาวลำพูนเรียกว่าปลาเสด็จ เป็นปลาพื้นเมืองที่อยู่คู่กับเมืองลำพูนมาอย่างยาวนาน มีภาษิตล้านนากล่าวถึงปลาเสด็จว่า น้ำพริกน้ำผักคู่กับปลาเสด็จจี เราจึงน่าจะกล่าวได้อย่างภาคภูมิใจว่าอย่างน้อยก็อยู่คู่กับล้านนาหริภุญชัย มากกว่า500 ปี ย้อนหลังไป30 ปีที่ผ่านมาปลาเสด็จจะมีตามธรรมชาติทั่วทุกหนทุกแห่งของเมืองล้านนา อาหารเหนือที่ทำจากปลาเสด็จจะต้องอยู่คู่กับขันโตกเสมอไป ปลาเสด็จ หรือปลาหมอไทยเริ่มลดน้อยจากเมืองล้านนาหริภุญชัย เมื่อมีการทำธุรกิจเกี่ยวกับการประมง มีการเลี้ยงปลาที่โตเร็วมีราคาสูง ประกอบกับแหล่งน้ำทางธรรมชาติ น้ำในนาเต็มไปด้วยสารพิษเคมีจากการทำเกษตรกรรม ทำให้ปลาเสด็จก็ได้รับผลกระทบ เริ่มหายาก จะมีเฉพาะฤดูน้ำหลาก เด็กรุ่นใหม่แทบไม่รู้จักว่านี่คือปลาหมอไทยหรือปลาเสด็จที่อยู่คู่ล้านนามากกว่า500 ปี สำนักงานประมงจังหวัดลำพูนได้เล็งเห็นความสำคัญจึงพัฒนาทางวิชาการมาสู่การเลี้ยงปลาหมอไทยเพื่อบริโภคในครัวเรือนและจำหน่าย จนได้หลักการเลี้ยงง่ายๆใครก็ทำได้ ภายใต้คำขวัญที่ว่า คิดจะเลี้ยงปลาปรึกษาประมง ขั้นตอนการเลี้ยงปลาในบ่อดิน 1. คัดเลือกสถานที่ควรเป็นดินเหนียวหรือดินเหนียวปนทราย 2. การเตรียมบ่อ โรยปูนขาวขณะดินเปียกอัตรา 60-100 กิโลกรัมต่อไร่ 3. ตากบ่อ 2-3 สัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อโรค สูบน้ำเข้าบ่อ ระดับ 60-100 เซนติเมตร 4. ก่อนปล่อยปลาใช้อวนสีฟ้ากั้นรอบบ่อสูง 90 เซนติเมตร น้ำควรมีระดับ 20-30 เซนติเมตร 5. อัตราการปล่อยปลา 50 ตัวต่อ 1 ตารางเมตร หลังจากปล่อยไปได้ 1 เดือน เพิ่มระดับน้ำเป็น 1-1 เมตร 50 เซนติเมตร ให้อาหารปลาดุก อัตรา 3-5% ของน้ำหนักตัว วันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น ใช้เวลาเลี้ยง 4-5 เดือน การเลี้ยงปลาหมอไทยหรือปลาเสด็จ ในจังหวัดลำพูนได้พัฒนาไปไกลมาก มีอีกหลายรูปแบบ เช่น การเลี้ยงในร่องสวน สำนักงานประมงจังหวัดลำพูนจึงได้พัฒนาส่งเสริมอย่างเต็มที่ จนประสบความสำเร็จในที่สุด วันนี้ ปลาหมอไทยหรือปลาเสด็จได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชาวลำพูน กลายมาเป็นการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ปัจจุบันนี้เราจึงหาซื้อปลาเสด็จหรือปลาหมอไทยได้ไม่ยากในจังหวัดลำพูน
สำนักงานประมงจังหวัดลำพูนรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เราได้นำปลาหมอไทยเข้ามาสู่วิถีชีวิตล้านนาหริภุญชัย จากเดิมที่ได้สูญหายไปเกือบ 20 ปีนะซึ่งไม่มีในแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะขณะนี้เราสามารถที่จะทำให้เกษตรกรนะได้เลี้ยงปลาหมอไทยได้ในจังหวัดลำพูน เพื่อพัฒนาเป็นเชิงธุรกิจและบริโภคต่อไปค่ะ